ลึกขาชาแล้วนั่นนี่ดีหมดยิ่งอาจารย์มาจับนี่
รับรองค่ะ เดี๋ยวสบายตัว
โอ้ดีแล้วมาก แต่ไม่ได้อาจารย์นี่ตาย
เพราะว่ามันทร
อ๋อแอนเป็นกระดูกทับเส้นเข้าหน้าท้องเนี่ยเข้าประสาทตรงเนี้ยแรกขึ้นรถมาไม่ได้เลยไม่เจ็บมากขึ้นเงี้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนคนแก่แหละ
เพราะวันแรกที่มาเดิน
แต่แล้ววันแรกก็โอเคแล้วอ่ะ ก็ห้าสิบแล้ว ตอนนี้เต็มร้อยแล้ว
เบาเลยใช่ไหม
เบามากความจริงว่าจะเดินไม่ได้แล้ว ลูกเนี่ยว่าคานกับคานแล้วขึ้นรถแอร์ขับรถเองไง
ไม่ใช่ยังเป็นแค่การเดินได้รับรองที่มาดีขึ้นดีขึ้นทำซ้ำๆดีขึ้น
โอ้นี่ดีแอนว่าเนี่ยแปดสิบเก้าสิบแล้วที่แอนหาย
อ๋อแปดสิบเก้าสิบอ่ะ
แต่แต่ตอนเดินมาครั้งแรกคือเดินมาแข็งเลยนะคะ
ใช่นี่ดีสองวัน แข็งมันมันลงท้องไง
เหรอ
แล้วมันไม่ได้ขึ้นว่าขึ้นขับรถไงต้องเหมือนอะมันเราเจ็บท้องเหมือนออกลูกอะ
อืม แต่ทำมาตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นเลยใช่ไหม
โอ้ยแปดสิบเก้าสิบแล้ว ดีมาก ดีมาก เราก็เหมือนเรารอดตายเนาะมันก็ไม่ต้องไปผ่าตัดความจริงหมอเนี่ยผ่าตัดหลายปีแต่แอนไม่ผ่านะ
ใช่ใช่ จะผ่าตรงไหนคะหมอจะผ่าตรง
ก็ หมอนี่แหละผ่าให้ฉีดเส้นเออฉีดอะไรเขาเรียกฉีดฉีดสีแล้ว
อ๋อหลัง
แต่ไม่ผ่าพระรามส้องนั่นแหละไม่เอา
โอ ดีนะใช่ไหม
สู้มันนวด แอนเคยมานวดที่อื่นมาหนแล้ว
มันมีวิธีมันเป็นอาการอะยังไงมันหายได้มันหลุดได้เลย
ไม่ขึ้นอยู่แล้ว หมอก็ช่วย เราก็ต้องช่วยตัวเราด้วยไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ด้วยต้องพร้อมกันด้วย จะให้หมออย่างเดียวมันเป็นไม่ได้นะทั้งเราทั้งหมอช่วยกันก็โอเค
แต่อย่าทำเนี้ยปลดล็อกกดทับไปเดี๋ยวดีไม่ดีระบบเผาผลาญไม่ดีขึ้น
โอ้ยปาขานี่เนี่ยมันเหมือนเราผอมลงเลยอะเหมือนอะไรเราผอมลงอ่ะ
ใช่ใช่น้ำเหลืองมันไหลเวียนดีอะ
คือเหมือน ใช่เราไม่ไม่ปวดแล้ว นอนก็เต็มอิ่ม ก่อนเนี่ยตีหนึ่งตีสอง
จริงอาจารย์
หมอได้ เนี่ยร่วมเนี่ยความจริงเนี่ยแอนเนี่ยนุ่งพวกเนี้ยไม่ได้นะสสั่งเกงมาใหม่คือตรงเนี้ย
จัน จริงๆ คนที่มาหาหนูอะผอมลงจริง
คือเลือดอะไรเลือดหมุนเวียน
แต่ ระบบใช่ระบบมันดีขึ้น
หมุนเวียน
แต่ที่นี้ระบบขับถ่ายดีมาก
พูดดีมากความจริงแรกแอนเป็นเนี่ย
คือ
ท้องผูก แต่รับมัดนี่คือถ่ายดีตามปกติแล้ว
อ่า คือระบบน้ำเหลืองมันเริ่มเริ่มดีขึ้นมันก็จะโอเคเลย
ใช่ คือเราก็ต้องดูตัวเราด้วยบำรุงตัวเราด้วยไง กินด้วยใช่
ร่างกายมันเหมือนมันเริ่มกลับมาสม